อ่ะเพจพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ กับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ดกระโค้งสุดท้ายแล้วได้อพี่น้อง ปูสี่ศูนย์กะ เน้นย้ำให้แล้วบนล่าง นะพี่น้อง ปูวงกลมให้ได้อพี่น้องเด้อ แต่บนนั้นปูปล่อยไปจะต่องวดแล้ว บนน่ะ เลขปูงวดที่แล้วก็เข้าหกสองบนตรงๆแล้วพี่น้องนี่ อันนี้คือหลักฐานของเก่า เข้าหกสองบนตรงๆพี่น้อง งวดที่แล้วของปูสี่ศูนย์เข้าหกสองตรงๆล่างกับเข้าที่ศูนย์เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าศูนย์บนเข้าหกล่างเข้าศูนย์ เลขวิ่งนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง สายวิ่งสายแลน ส่วนเลขจับคู่เข้าหกสองตรงๆล่างนี่บ่เข้าได้พี่น้องล่างนี่บ่เข้าของปูสี่ศูนย์ล่างไม่เข้าแต่เลขวิ่งเข้าได้พี่น้อง ปูกับป้อยละละตั้งแต่ตองวดอันเลขบนน่ะนะปูจัดให้ชุดเต็มหกคู่เอ้ยแปดคู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเขียนให้เบิ่ง อันนี้ปูให้แล้วสรุปให้แล้วบนล่างได้พี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายปูสี่ศูนย์ย้ำอีก
หวงไม่ได้แย่แต่
วันที่หนึ่ง
ร้อนเกินไป มันหลวมเกิน
เขาเขาก็
มันหกเขาก็ไปกดเอา เนี่ยมัน
สองห้าหกเจ็ด
ปวด ว่ามันออกบ่อยู่ มันหลวมเกิน
โอ้มันไปทางฝุ่นละหลายแล้วดิเนี่ย
มันหลวมมันบ่ใช่
อันนี้ล่างนะพี่น้องล่างอันนี้ก็อันนี้คือล่าง
มันมาทางนี้หลายทางนี้ แล้ว
มันบ่พลิกกลางนั่นเว้ย
บ่มันก็ มันก็ยัง มันก็ดำ คือดำ
มันเจ็บตรงส่วนนี้
อุตส่าห์ตีนบ่ได้ลงพื้นคือดำ
ลง
ปูสี่ศูนย์
ลงไป
มันกระแทกนิดหน่อย
คือดำ
มันเจ็บอยู่นี่
มันก็ดำเล็บแซงลาย
เจ็บขึ้นเลยเนี่ยแม่ตลอดเวลา
ระดับนี้เยสมิโตบวก
เอาให้เอาไปเลย อย่าให้ อย่าให้เอาไปเลย
ส่วน สิบบน
เดี๋ยวสิ ใช่เอาไปเลย
เอา
มันดำคักแท้
คือยังบ่อยู่
เหมือนไม่เห็นไตไม่กี่อย่างน้อยไม่เอาแบบมันเน่าแหละ
โอ้
เดี๋ยวมันเนี่ยมันเน่าไม่หรอ
อืม
เนาะ
อืม
ไม่มีอะไรนะ
ที่เขียนผิดแหละบนได้อพี่น้องเด้อสิบบน
อะไร
เจ็บนะกี่นะ
มันบีบ
แสบๆนะ
ส่วนหลักสิบ
อะไรยังคือเปียก
เอ้า
เอายาไปทาอีก
นี่อะไรคือเป็นเปียก
ว่าปูให้แล้วบนปูบนเขียนไว้แล้ว
ๆบีบคือเป็นเปียก
ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาเอา
แม่มันเหมือน
เห็นมุนอุยปุยรวด
เวลา มันเหียนไตตลอดเวลา
มันคันไงมันสิเศร้ามันสิคัน
มันบ่ได้คัน ถ้าคันมันต้องคันแต่อันนี้มันเหมือน
อิหยังตายอย่างเงี้ยเด้ออิหยังอยู่ตลอดเวลา
อันนี้คือหลักสิบล่าง
มันสิมีหนอนได้จั่งใดมันสิเข้าหม้องใดเอ้าแมงวัน
หลักสิบล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เออแล้วมันจะเข้าไปได้ยังไง
เออหลักสิบล่างได้สี่ห้าหก
ไม่ได้บ้าบ่
โอ้ยเบาดังเถอะเนาะ
ผู้ใดพาว่า
อันนี้คือ
เขียนหมอเขียนนั่นนั่นน่ะ
หลักสิบบนเด้อพี่น้อง
ในใบน่ะบอกว่าจนกว่าจะไปตัดไหมถึงจะ
เอาบอกว่าอย่าเบาดังยังของเราอยู่ ส่วนหลักหน่วย
ว่าจะไปตัดไหมบ่ฮู้ตัด กับอ่าอีกหกมื้อ อืมจะไปโรงเรียน แม่อย่าลืมไปโรงเรียนเด้อ
หลักหน่วยนี่
ไปเรียนเด้อ
หลักหน่วยนี่สี่เก้าบ่ได้ บ่ติดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขียนคนละโยกเลย เอา เอฟ ซี เข้าใจป่ะเนาะ อันนี้คือเลขหลัก หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่าง หลักสิบนี่ได้ สี่ห้าหก หลักหน่วยก็ได้ สี่กับเก้า อันนี้คือล่างนะพี่น้องล่าง แล้วเบิ่งปูจับคู่ให้ ห้าสี่ หกสี่ ห้าเก้า หกเก้า อืมบ่งามบ่สวยดอกพี่น้องเบิ่งเอา มาเบิ่งตัวปูกลม ปูเน้นให้ที่หาสี่ หกสี่อันนี้คือล่างได้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ สิบล่างหน่วยล่างนี่ เอาเขียนล่างน้ำก็ได้เดี๋ยวซี่คิดว่าบนหรือล่าง อันนี้ล่างได้อพี่น้องเด้อล่าง พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแต่ซีซีนั่นปูบ่จับเด้อพี่น้อง หลักหน่วยกับหลักสิบมันตรงกันขั้นเขาจับก็สิเป็นซีซีนำเด้อพี่น้องเด้อ สี่ห้า เอ้ย ห้าสี่ หกสี่ห้าเก้าหกเก้า อันนี้คือ ตรงๆแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็หลักสิบอันนี้ก็หลักหน่วยแล้ว ล่างตรงๆบ่ต้องกลับยากพี่น้อง เอาที่นี่มาเบิ่งเทียบใส่กันบัดนี้ เอาเห็นบ่พี่น้องเอียงบ่ บ่เอียงเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมปูสี่ศูนย์สรุปให้แล้วบนล่างโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็วงกลมให้แล้วบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือล่างเด้อพี่น้องเอาล่างก่อนเพราะว่าเลขล่างมันออกก่อน เลขล่างนี่หลักสิบล่างนี่คือสี่ห้าหกหลักหน่วยกับสี่กับเก้า แต่สี่สี่ปูบ่จับพี่น้องสี่สี่บ่จับ ปูจับคู่ให้ก็คือ ห้าสี่ หกสี่ห้าเก้าหกเก้า ปูวงกลมที่ห้าสี่กับหกสี่ ตรงๆพี่น้องบ่ต้องกลับตรงๆไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน อันนี้บนกับปล่อยไปแตะตองวดแล้วพี่น้องนี่ บนนี่ อันนี้หลักร้อยได้อพี่น้องหลักร้อยนี่หนึ่งห้าเจ็ด หลักร้อยหนึ่งห้าเจ็ดคือตรงกันกับหลักหน่วยนะ อันนี้หลักสิบบนสามกับเจ็ดปูเน้นเจ็ด หลักหน่วยนี่หนึ่งห้าหกเจ็ด บนนี่ปูให้วิ่งสามกับเจ็ดเน้นเจ็ดพี่น้องเน้นเจ็ด จับคู่นี่ก็คือ สามหนึ่งสามห้าสามหกสามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดปูวงกลมปูเน้นในที่เจ็ดเจ็ดที่มาป่อมาเบิ่นอยู่พี่น้อง ระวังเด้อ บ่ได้เข้าตัวเน้นนะงวดที่แล้วนี่ บ่ได้เข้าตัวเน้นนะนี่ เห็นบ่ หกเจ็ดเข้าตัวร่องได้หกสองนี่ เห็นบ่คืองวดที่แล้วนี่ เอาโค้งสุดท้ายปูกลมให้ได้อพี่น้องเด้อ ล่างกับสองคู่บนเม็ดเดียว พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆเฮงๆปังๆกันเอากราบขอบพระคุณปูซีศูนย์อะไรครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม